ทำไมห่านบ้านนอกไม่ยอมกินแครอทเนี่ย แครอทเชียวนะ กินทำไมหญ้าเนี่ย ฮะ เอาไหมแครอทเอาไหม เฮ้ย แครอทเชียวนะ เอาไหมลูก กิ๊บกิ๊บเอาแครอทไหม ห่านบ้านนอกเอ้ย ฮะ พวกนี้มันเป็นบ้านนอกแล้วแบบไม่ยอมกินแครอท ทำไมชอบกินแต่หญ้า เอาไหมลูก แครอทเชียวนะ ชิมหน่อยไหม อร่อยใช่ไหม เห็นไหม ไม่เอาเหรอ น้องเอาไหม น้องเอาไหมแครอท แครอทห่านไม่กินนะคะ แต่ตัวนี้น่าจะกิน โอ้ย ไอเจ เอาไหม ไอเจ สรุปแล้วห่านไม่กินแครอทนะคะ แต่หมาจะกินแครอทค่ะ Enough. Stop, stop, stop. Quick. No. นี่ You like it? อ่ะ เอาให้น้องก่อนลูก กิ๊บเอาก่อนลูก กิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บเอาไหม สรุปแล้วห่านบ้านนอกนะคะ ไม่ยอมกินแครอท ใครว่าห่านชอบกินแครอทเนี่ย โอ้โห ไม่สนใจเราเลย ไม่สนใจเราเลย อ่ะ เอาไหมเนี่ย สรุปว่าเป็นหมาค่ะที่กิน แล้วลุงเจกินแครอทใช่ไหม เอาไหมลูก ทำไมไม่เอาเลยเหรอ เสียของจริงๆเลย เอาไหม นี่นะ เนี่ยนะ ยุ่ง ยุ่ง ไอเจเอา พอแล้วค่ะ คึก ไปเนาะ เชอรี่ กินข้าวดีกว่า เห็นไหม ให้น้องกินข้าวกัน